<laughs> ทำอุปกรณ์นี่ผมให้
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะวัยรุ่นทำอุปกรณ์ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกับผมอีกแล้วเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะแค่ทำอุปกรณ์สำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Pixel Painter กันอีกแล้วครับผมก็ดูจากชื่อนะฮะทุกคนก็น่าจะเดาได้กันแล้วเนาะว่าวันนี้ผมจะมาวาดอะไรใช่แล้วฮะสำหรับวันนี้เราจะมาวาดบุคคลที่มี IQ มากกว่า300ครับผมเขาเชี่ยวชาญด้านการทำอุปกรณ์มากๆนั่นก็คือวัยรุ่นทำอุปกรณ์ <laughs> ใช่แล้วฮะสำหรับวันนี้ผมจะมาวาดทุกอย่างให้เป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัยรุ่นทำอุปกรณ์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปหาห้องกัน
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นไงคนดังครับคนดังเป็นมนุษย์ทำอุปกรณ์โอเคฮะเดี๋ยวเรามารอดูโจทย์ต่อไปของห้องนี้กันว่าเขาจะวาดอะไร โอเคฮะเราก็มาอยู่นะห้องห้องหนึ่งนะฮะซึ่งโจทย์ก็คือทางเข้า ทางเข้ากับวัยรุ่นทำอุปกรณ์เหรอโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะ ก็สำหรับโจทย์แรกนะฮะทางเข้ายากมากฮะโจทย์นี้แล้วผมก็นึกไปได้ฮะว่าวัยรุ่นทำอุปกรณ์นั้นเขาทำได้หลากหลายนะฮะผมก็เลยวาดเขานะฮะทำสิ่งมหัศจรรย์โดยการทำให้ตรงตัวเขาน่ะเป็นทางเข้าซะเลยใช่ละฮะก็เป็นทางเข้าสู่มิติในตัวเขานะฮะเข้าไปสู่ห้วงลึกในตัวเขานะฮะแห่งการทำอุปกรณ์ <laughs> อะไรวะเนี่ยก็เป็นภาพที่แบบคอนเซปต์มั่วมากนะฮะสำหรับโจทย์นี้ถือว่ามั่วจริงๆ <laughs> ก็สำหรับภาพนี้ผมก็จะเน้นสีโทนแบบอวกาศอวกาศหน่อยเนาะก็ไม่มีอะไรมากเลยฮะสำหรับภาพนี้เดี๋ยวเรามารอรับชมกันครับผม โอเคฮะเราก็ได้ประมาณนี้นะฮะเป็นไงวัยรุ่นทำอุปกรณ์เป็นทางเข้าแห่งมิติลึกลับนะ <laughs> ผมให้อันนี้แล้วกันถือว่าเขาวาดเสร็จนะฮะโอเคทางเข้าแต่ละคนเป็นยังไงเอ่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นประตูอะไรสักอย่างนะฮะผมให้อันนี้แล้วกันสำหรับอันนี้ผมให้ภาพนี้นะฮะเป็นภาพประตูเลยภาพนี้ผมให้อันนี้แล้วกันเนาะ โอเคฮะเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้ววัยรุ่นทำอุปกรณ์เราไม่ชนะนะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามารอดูโจทย์ต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับวัยรุ่นทำอุปกรณ์โอเคเราไปดูกัน โอเคฮะเราก็ได้มาอยู่นะห้องที่2กันแล้วนะครับผมโจทย์ที่ได้ก็คือสารประกอบ สารประกอบเหรอวาดอะไรก็วาดไปแฮะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาวาดตามที่เขาบอกแล้วกันโอเคเรามาเริ่มกัน ก็สำหรับโจทย์ที่2นะฮะนั่นก็คือสารประกอบ พอพูดถึงสารประกอบเนี่ยผมนึกถึงตอนวาดปกให้ kutcha นะฮะซึ่งเป็นเกี่ยวกับเกมทำอุปกรณ์เนี่ยแหละผมก็เลยเอาภาพนั้นนะฮะมาวาดซะเลย <laughs> แต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันตรงโจทย์หรือเปล่าบางทีสารประกอบมันอาจจะเป็นสารอย่างอื่นก็ได้แต่ผมตีความเป็นแบบนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะตรงโจทย์หรือเปล่าก็สำหรับภาพนี้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม โอเคฮะก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับสารประกอบผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมว่าตรงโจทย์หรือเปล่าสารประกอบผมให้ภาพอันนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมเข้าใจว่าสารประกอบมันคือแบบนี้โอเคอันนี้โอ้โห น้ำตกผมให้น้ำตกแล้วกันนะฮะมันน่าจะเป็นสื่อไปอีกความหมายหนึ่งแต่ผมไม่รู้นะฮะ <laughs> ทำอุปกรณ์นี่ผมให้
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เป็นไงล่ะวัยรุ่นทำอุปกรณ์ <laughs> เนี่ยอันนี้คือสารประกอบอีกความหมายหนึ่งหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นความหมายของสารประกอบจริงๆหรือเปล่าน่าจะแบบนี้หรือเปล่าผมตีความหมายผิดหรือเปล่าโอเคครับผมให้ภาพนี้ สำหรับอันนี้ผมให้ภาพนี้นะฮะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือสารประกอบมันคืออะไรแบบนี้หรือเปล่า โอเคฮะสำหรับโจทย์นี้เราก็ชนะไปนะฮะก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเรามารอดูโจทย์ต่อไปกันดีกว่าว่าวัยรุ่นจะไปทำอะไรต่อ <laughs> โอเคฮะสำหรับโจทย์ต่อไปนั่นก็คือมีดกับวัยรุ่นอุปกรณ์ไม่น่ายากนะฮะสำหรับโจทย์สุดท้ายเราโอเคฮะเรามาลองวาดกันเลยดีกว่า เราก็มาถึงโจทย์ที่3นะฮะนั่นก็คือมีดถือว่าไม่ยากนะโจทย์นี้ผมก็เลยเปลี่ยนจากวัยรุ่นทำอุปกรณ์ก็เปลี่ยนมาเป็นวัยรุ่นทำมีดเลยนะฮะก็จะวาดเขาถือมีดนั่นเองก็จะวาดเป็นหน้าตาแบบขึงขังขึงขังหน่อยเนาะถือมีดทั้งทีก็สำหรับลายเส้นนี้นะฮะผมก็จะพยายามวาดให้มันออกแนวการ์ตูนมังงะมังงะหน่อยเนาะก็ไม่รู้ว่ามันมังงะหรือเปล่าส่วนโทนสีนะฮะก็จะใช้โทนที่แบบทึบๆแต่ไม่เข้มจนเกินไปนะครับเป็นโทนเทาๆอะไรประมาณนั้นก็สำหรับภาพนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันครับผม โอเคฮะก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับโจทย์มีด <laughs> ก็จะเป็นวัยรุ่นนะฮะถือมีดทำหน้าแบบนี้เลยนะฮะผมให้อันนี้แล้วกันนะฮะโอเคสำหรับอันนี้ผมให้อันนี้แล้วกันอันนี้เท่มากเลยนะฮะอันนี้ก็สวยนะนี่ผมให้คนนี้นะฮะนูบเคสำหรับอันนี้ผมให้คนนี้นะครับผมอันนี้ก็สวยนะคนนี้ก็ใช้ได้นะฮะเป็นมีดที่แบบว่ามีเลือดติด ว้าว <laughs> ก็ชนะไปนะฮะสำหรับวัยรุ่นทำมีดก็ขอบคุณครับโอเคฮะสำหรับวันนี้มาสรุปกันเลยดีกว่าจาก3ภาพแล้วก็ชนะไป2ภาพนะฮะ1ภาพคือแพ้ไปเนาะไม่เป็นไรเนาะชนะ2จาก3ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะสำหรับวันนี้โอเคฮะเราก็มาที่เฉลี่ยกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับวันนี้เราจะโปรโมท2ภาพนะครับนั่นก็คือภาพนี้แล้วก็ภาพนี้เนาะไปเลยทำอุปกรณ์ <laughs> แล้วเงินที่เหลือก็คือ17 บาทอะไรเนี่ยไม่ได้ช็อปไม่นะเฮ้ยไม่เป็นไรนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ช็อปเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับวัยรุ่นทำอุปกรณ์ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมวาดอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันนะครับผมแล้วผมจะเลือกอันที่ทุกคนให้ความสนใจเยอะที่สุดนะครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ